รีวิวห้องน้ำจัดไป
เอาละค่ะ มาดูกันเลย อยู่ในนี้เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะ อย่างที่เห็นนะคะ ห้องน้ำบ้านดินเนี่ยจริงๆก็ทำมาจากดินนะคะ แต่ว่าช่วงโซนที่เราอาบน้ำเนี่ยเราก็จะปูกระเบื้องไว้จะได้ทำความสะอาดง่ายมากขึ้น ส่วนด้านบนนะคะที่เป็นสีขาวตรงนี้ก็คือเราทาเคลือบไว้นะคะเป็น เอ สองร้อย และส่วนสำคัญของห้องน้ำนี้นะคะ ก็เพื่อน้องโบชาด้วยนะคะ ก็จะมีที่นั่งแบบนี้ให้เขาอาบน้ำได้ง่ายนะคะ เรียกง่ายๆว่าคิดเผื่อตอนแก่ค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเองแก่บ้างเนี่ย เดี๋ยวจะหกล้มในห้องน้ำได้ง่าย ก็ทำที่นั่งไว้เลย ส่วนอ่างล้างมือตัวนี้จะเป็นปูนอย่างเดียวนะคะ ก่อเองติดเอง เห็นบ้านเราเป็นบ้านดินนะคะ จริงๆบ้านเรามีน้ำอุ่นด้วยนะ น้ำอุ่นของเราเป็นระบบไร้ลูก
แก้
และห้องน้ำนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นห้องน้ำเล็ก เราก็จะมีหน้าต่างแค่บานเดียวเท่านั้น ซึ่งเวลาลมมาเนี่ย ฝนสาดตอนอาบน้ำด้วยนะ และด้วยความที่ลมแรงนะคะ ฝุ่นมันก็จะปลิวเข้ามาด้วยเช่นกัน ต่อให้ล้างห้องน้ำบ่อยแค่ไหน ยังไงก็มีฝุ่น และที่สำคัญเด็กคนนี้ชอบไปเล่นเลอะดินมา ห้องน้ำมีแต่คราบดินเต็มไปหมดเลย ห้องน้ำทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปูกระเบื้อง วางท่อ ระบบน้ำอุ่น หรือแม้กระทั่งการวางส้วม คุณพ่อก็เป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะ ถ้าสงสัยอะไรเนี่ย คอมเมนต์ถามไว้ค่ะ เดี๋ยวจะมาช่วยตอบ
หรือ